ไอ้สัตว์ ไอ้สัตว์ ไปแล้ว ลูกพี่ เป็นไอดอลที่ญี่ปุ่นไม่เป็นไอดอลที่เกาหลีแล้วเพิ่งมาบวชที่ไทยครั้งแรกเว้ย โอ้ยเหี้ยเนี่ย
แต่ชอบ
ไอ้เหี้ยโอ้กูรับไม่ได้ เอเอเอ โอ้ baby เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย กูรับไม่ได้ กูรับไม่ได้
แล้วมึงจะปิดเสียงน้ำเหี้ยสัตว์เพลงไม่จบเลยควาย
กูรับไม่ได้กูรับไม่ได้
จะปิดเสียงน้ำเหี้ย เต้นคนเดียวไปมึงอ่ะ
ไอ้ มึงดูดิ
เต้นคนเดียวไปมึง
ไอ้ตัดผาไอ้เหี้ย
เต้นคนเดียวไปมึงอ่ะ
ไอ้เหี้ย ควายเอ้ย
นี่คือผลกรรมระหว่างที่มึงก่อกวน
อีวะอีวะ ปามปามนาชิเต
ไม่ไหวแล้ว
ได้ เอาใหม่เอาใหม่เพลงนี้มันอินดี้เกินไป
กูยังมึงเต้นคนเดียว กูไม่ได้กูไม่อยากเต้นกับพระ โอ้ยเพลงนี้เซ็กซี่ก็ใหญ่อีกไอ้เหี้ยเซ็กซี่ได้
อู้ อู้
มา
โอ้ยสั่น ไม่
ไอ้เหี้ย
What? What the fuck? ไอ้เหี้ย อยู่ลาลาลา อยู่ลาลาลา
ไม่ไหวแล้ว
มึงดูมันยังเต้นอยู่เลย
Nope. มาอีกรอบ
มึงยังเต้นอยู่เลยเนี่ยมึง
โอ้ยไม่เลิก โอ้ย
อะไร
เอาท่ามันดีๆ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเดินหน้าประเทศไทย
ได้ทั้งวัน
แต่ทั้งวัน
หลวงพ่อมันจะเสาเหนื่อยแล้วตอนเนี้ย
ไม่ต้องฉันก็เต้นได้
อ้าว ไปแล้ว
เหนื่อยใจแล้วเสาตอนนี้
ไม่เอาละไม่เอาละมานั่งทำสมาธิดีกว่า จิตเริ่มเตลิดละ
เนี่ยที่อาตมานี่ตัดทรงผมมานี่เขาเรียกว่า skinhead นะไม่ได้หัวโล้น
แถวบ้านกูเรียกโลนแถวบ้านกูเรียกโลน
แถวบ้านกูเรียก skinhead
พูดโลน
โลนหน้าตบที่หายโลน สักเปียะ ปี
เป็น
ศีล
โหจำไม่ได้ละกี่ศีลแต่หลักร้อย
ใจอะพุทธ หัวมุสลิม
ศีลของเราคืออะไรนะ
กระเจียวอิสลาม ได้จบเพลงสักทีเหี้ย
กินลิโพนมันโก้จริงๆ
ทำไมเด็กวัดต้องเดินช้าแล้วโทษอาตมาว่าเดินไว ทั้งที่เด็กวัดก็ขับมอไซค์วันนี้ฉันเพลไม่ทันอีกเหมือนเคย